สุผู้สุคนมากินตำบักหุ่งนำกัน อืม นัวแซ่บ มะเขือเทศ แดงแดงเนี่ย ใส่มะเขือเทศหลาย ใส่บักพริกหกเม็ดค่ะทุกคน อืม ผักกาดแก้ว อ่อนอ่อนกรอบกรอบ ข้าวเหนียว กินตำส้มเอามือกินแซ่บ ใช้มือหยิบกิน ล้างมือให้สะอาด แซ่บอีหลี ตำส้มมันต้องเอามือกินจริงจริง ผักกาดแก้วแบบว่าอ่อนมากค่ะทุกคน ผิวสัมผัสคืออ่อนนุ่มกรอบอร่อย ต่างจากกินผักกาด ถ้ากินผักกาดอะเนื้อสัมผัสมันจะ มันจะแข็งแข็งอะ เวลากินแบบคำใหญ่ใหญ่อะ มันจะถูกเพดานปากแล้วมันจะรู้สึกเจ็บเจ็บ เป็นแบบแข็งอะ กินบ่ได้ผักกาด แต่ถ้าผักแก้วเนี่ยกินคำใหญ่เป็นหยัง จ้ำน้ำมันไป นัว น้ำปลาร้าสุก หวานมาก กรอบมาก ชาติ อร่อย กินเล่นซื่อๆก็ได้นะแซ่บ เหมือนมันฉ่ำๆน้ำอ่ะ ด้านหลังกินก๋วยเตี๋ยว แม่อยากกินส้มตำ ลูกชายอยากกินก๋วยเตี๋ยว <laughs>
เอาพา ฟัง
เดี๋ยวแป๊บนึง
อันนี้
ลูกชายก็ชอบกินผัก ชอบกินผักสลัด ผักกาดแก้ว ปลูกแนวใดจั่งปลูกได้ ปลูก แม่ แทะห้อยเล็ม สี่สิบ แพงมาก เหมือนกัน วันนี้ส้มตำน้ำเยอะมาก ไม่ได้เยอะเพราะ อิหยังเดะ เยอะเพราะว่า มะเขือเทศ ใส่หลายน้ำมันฉ่ำ แล้วก็น้ำปลาร้าต้มสุกด้วยนะ กินไปกินมาเริ่มเผ็ด <laughs> อืม ลมมาเย็นแรง สบาย อืม ข้าวติดมือ อืม บักนาวเปียงนี่ยังบ่ทันได้บีบเลย บีบเปียงหนึ่ง อืม เปียงหนึ่ง กินไปเริ่มมาเริ่มเผ็ดแล้วนะบัดนี้ <laughs> น้ำหูน้ำตาแตกนำเดะ อืม ของแซ่บ ของแซ่บของชอบ อืม อืม ลืมช้อน ลืมช้อนมาซด ไปข้าง นะ หยวกเลย มันหวานหวานกรอบๆนะ ชอบมาก เป็นผักที่โปรดมากๆ เอาไว้ก่อนพี่น้องเจอกันใหม่ ส่วนมากินตำบักหุ่ง ที่โปรดปลา เคียงกับผักชอบอร่อยมาก ขอบคุณสำหรับผู้รับชมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย